ครับผม Nicky GameZ นะครับวันนี้ผมจะมาแจกนะคะ 0.15.6 ตัวเกมมี Win10 แล้วก็ skin มีปีกนะครับ อย่างเช่น skin ผมนะครับ ถ้าใส่ได้ทุกตัวถ้าใส่แป๊บเดียวทุกตัวก็จะมีปีกนะครับนี่ครับสตีฟพวกนี้ครับนะครับอเล็กก็ที่จริงอเล็กก็ไม่มีครับเขาก็ทำให้อเล็กมีปีกนะครับนี่ครับตัวเราสังเกตดูครับเนี่ยมันจะมีเงาปีกอยู่ด้านหลังครับ ตัวพวกนี้ก็จะมีปีกนะครับก็สังเกตดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวเกมกันนะครับ ไปดูนะครับ หน้าจอมันจะเหมือนคอมไหมไม่รู้ นะครับนั่นนะครับนี่ครับ หน้าจอก็จะเหมือนคอมนะครับ เพราะว่ามันเป็น Win10 นะครับ ก็ สามารถ craft ของนี่เหมือนคอมนะครับเนี่ยแล้วก็นี่หมุนอย่างนี้แล้วก็โต๊ะ craft มานะครับ มันต้องคลิกทีละอันคลิกก็เดียวได้ หมดนี่ครับเท่ากับบล็อกที่เราเอามา craft แต่แป๊บนึงนึงเฮ้ยเป็นไรวะ เดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำยังไงที่ว่าคลิกแป๊บเดียวแล้ว ไอ้บล็อกพวกนี้มันจะกลับมาหมดนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันเราทำกันดูครับไปดูของคลิปของคุณ Corkgeat ก็ได้เขาก็สอนไปก่อนผมนะครับ ก็เราก็สามารถแยกของเอาได้ครับ นี่เราว่านี่เราก็แยก แยกได้แล้วก็สามารถแบ่งกับเพื่อนได้นะครับ แล้ว Win10 แบบนี้ครับมันจะดีอย่างหนึ่ง แต่มันผมหากล่องก่อนนะครับ นี่เวลาเราไปในสมัยนะครับก็จะวางหีบใช่ไหมแล้วก็จะใส่ของไว้ เรามาสมมติว่าเขาใส่ไว้16อันนะครับ นี่ เราไม่ต้องแบ่งกันนะครับ เราคลิกเดียวเราก็ได้ของมาหมดแล้วครับ ก็เป็นวิธีที่ดีมากนะครับ แล้วก็คุ้มมากไปนะครับ เดี๋ยวมีชุดเกราะ enchant นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มันไม่มีปุ่มด้วยนะครับ เหมือนเวอร์ชันที่แล้วแล้วไม่มีปุ่มไม่มีปุ่ม ก็ ถ้าอยากได้แบบมีปุ่มผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็พยายามจดจำเอานะครับ ว่าปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ มันกันผมออกจากเกมนี้ก่อน เอ้ย ออกจาก map นี้ก่อนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะนะครับ สวัสดีครับ
Love HD.